โอ้ ปลากระเดิด กบมีทุกคนเอ้ย แถวนาเฮานี่มันจักลักทุกคน ปิ้งปลาสอยน้อย ใส่ไม้หีบไม้ไผ่ สบายดีทุกคน สบายดี สวัสดี สวัสดีครับเนาะ สวัสดียาม <laughs> ตอนบ่ายโมง <laughs> สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มานาคือเก่าหั่นแหละทุกคน ตอนนี้กำลังสิไปหาเลาะปลาข่อนเนาะทุกคน ไปหาเลาะปลาข่อนในไฮ่นาเนาะ เพราะว่าเห็นน้ำข่อนวานนี้ ก็เลยถือคุสิไปหาเอาเนาะ เพราะย่านฝนตกเด้ ถ้าฝนตกนี่มันสิไปเบิดเด้ทุกคน เพราะว่าถ้าฝนตกส่ำใดส่ำหนึ่งนี่มันบืนไปโลดได้ปลานี่ เพราะว่ามันอยากเบิดผลเลยนะ แถวไฮ่อันหม่องค้ำถั่วแหละทุกคน ข้าวกะสุกแน่แล้วเด้ เหลืองไปเลย ทิตย์หน้าได้เกี่ยวเด้อบัดนี้ เด้ แคมเถียงมันมีฝุ่นหลายเด้ เริ่มเหลืองสบายนี่แหละบัดนี้ทุกคนเอ้ย เพราะสิบ่ได้ไปหาแก่เฟืองทางใดไกลเด้ ตะกี้มีแต่ไปหาแก่เฟือง อันนี้จะเป็นข้าวพวก ข้าวมันจากงันนะทุกคน มันก็เลยยังบ่ก้ม ข้าวเขาเจ้าอันนี้ ข้าวนาไก่นี่แหละ นี่ โอ้ย บกเลยทุกคนเอ้ย โอ้ บกเลยได้พี่อ้ายเอ้ย บกแล้วนี่ มันปลาบืนไปเบิดแล้วบ่ โอ้ นี่ บกแล้ว อ้าว ปลาข่อปลาเข็งไปไสเบิดวะ มีแต่ปลาซิว โอ้ โอ้ ปลากระเดิด ว่าสิเอาปลาซิวไปอูดกินทุกคน มันๆ เด้ปลาซิวช่วงนี้ พวกปลากระเดิดมันบืนบ่ได้ มันเลยบ่ไป ขวัดก่อน ขวัดให้มันลงมาโฮมบ่อนเดียว ไปตักเลยบัดนี้ อันนี้ทุกคน เอาไฮ่เดียวนี่ ปลาซิวนี่บ่มีขี้เลยทุกคนเอ้ย นี่ มันอยากมีแต่ไข่เด้ เด้ มันอยากมันๆ แหละปลาซิวช่วงนี้ หลายเติบทุกคนเอ้ย สิเอาไปอุกิน ถ้ามีใบตองนี่ก็สิหมกนะทุกคน หมกมันก็แซ่บไปอีกแบบเด้ ปลากระเดิดได้หลายโตที่สุดเลย ส่วนหลายนี่ปลากระเดิดนี่มันบืนไปบ่ได้ มันเลยอยู่บ่อนเก่า บ่คือปลาเข็งแล้วก็ปลาข่อทุกคน ปลาดุกไปเบิด ฮอยกบทุกคนเอ้ย มีแต่โตใหญ่ๆ มันไปกินปลาข่อนนี่ กลับไปกลับมาอยู่ ดิ คนเฮาย่างมานี่ ดิ นี่ กบตัวใหญ่เลยนี่ โอ้ย มื้อหน้าใส่ก่อนทุกคนเอ้ย ถ้าฝนบ่ตกนี่ เห็นบ่ ตัวบักใหญ่เลย นี่ ฮอยมัน ป๊าด กบมีทุกคนเอ้ย แถวนาเฮานี่มันจักลักทุกคน ไปหาเลาะเบิ่งไฮ่ใหม่อีกทุกคน ย่านบกหลายไฮ่เด้ ลมๆ กับแดดๆ นี่บกไวขนาดทุกคนเอ้ย น้ำนี่ แต่อย่างน้อยนี่เฮาไปหาเอาแถวป่าเขาเขาเจ้านี่ปะ ป่าเขาเขาเจ้าหมุ่นปั้นบวกคุ้ยโลดทุกคนเอ้ย แมบเลย แต่อย่างน้อยดอก เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่เฮ็ดแล้วนี่ <laughs> ม่วนแล้วเด้อทุกคนเอ้ย แต่อย่างน้อยปลาข่อนเฮาจะไปงมนี่มันจะมีปลาปาก ปลานิล ปลาเข็บ โอ้ย หลายทุกคนเอ้ย พวกอันปลาแบบเขาเจ้ามักเลี้ยงในหนองนะ ปื๊ดเลย โอ้ เด้ บกอีกแล้ว โอ้ งูฮะ มีปลากระเดิดบ่ตัวนี้ ไฮ่นี้มีบ่หอยกบ โอ้ นี่หอยกบก็มีอีกนี่ นี่ไฮ่นี่ก็ โอ้ หอยกบหลายทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮางมมันก่อนตัวนี้ โอ้ มีปลากระเดิดทุกคน ตัวนี้ก็ปลากระเดิด ปลาใหญ่นั่นไปเบิดแล้ว ซุนมืออยู่ ดิ ปลากระเดิด ปลากระเดิด เดี๋ยวเอาก่อนทุกคน โอ้ ยิงมันปัก หลุดมือไปนำ ได้เติบแล้ว เอาแต่ปลากระเดิดได้บัดนี้ ปลาซิวมันตัวน้อย มันเอายากหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันก็มันดีทุกคน ดูปลาซิว ยบๆ อยู่ทุกคนเลย เดี๋ยวทุกคน สองไฮ่เฮาได้หลายเติบเด้บัดนี้นะ โอ้ โอ้ บ่ได้น้อยเด้ แต่ปลาเข็งตัวหนึ่ง เอาดิ เดี๋ยวเฮาสิเอามาล้างอยู่หนองก่อนทุกคน ล้างเฮ็ดกิน กินข้าวเลย ยังบ่ได้กินข้าวเพล เด้ นี่ เฮาสิอูดแต่ปลากระเดิด ส่วนตัวนี้เฮาสิหมก เพราะมันบ่มีขี้เด้ทุกคน ปลาซิวนี่ นี่ ปลากระเดิด
ยังหลายอยู่บ่
หึ
ยังหลายอยู่บ่
บ่ เบิ่งปลา
3 บาท
3 บาท
มันหลายก็คือส่ำนี้
เอื้อยไปตึกสะดุ้งทุกคน คันมันล่มนี่แฮงสิถืกเนาะ
บ่ถืก มันไห้แต่ส่ำนี้ ลงไปยามใดยามนั้น
อ๋อ บ่ต้องเอาหลายซะ โอ้ มันเด้ทุกคนเอ้ย ปลาเท่านี้กัน อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบว่า พอได้อยู่ได้กินทุกคนเอ้ย นี่ ปูปลานาน้ำนี่ คันเฮาดุหา มันก็ปลากระเดิดช่วง
แฮงเมื่อย แฮงว่าเศร้า
เมื่อยแล้วบ่ได้กินข้าว นี่กูสิอันนั้นนี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ สมไข่ก็บ่ได้ <laughs> แล้วก่อน ผ่านแล้วใช่บ่ แล้วก็เฮ็ดช่องคือกัน บิดเอาใบอันนี้แหละไปหมก ใบหัวเข่าสาคูนี่ หมกปลาซิวหั่นเด้ หาเอาใบมันใหญ่ ได้อยู่ปลาซิวเฮาบ่หลาย ใบงามๆ อันนั้นมันถืกฝุ่นเด้ทุกคนเอ้ย มันถืกฝุ่นแล้วมันเลยขึ้นสูง พี่อ้ายเอาฝุ่นใส่เด้ เป็นปุ้มอยู่เลย โอ้ หลายเติบ ตะกี้อ้อมเบิดหั่นเด้ หมกปลาซิวใส่ใบหัวเข่าซีคู แซ่บๆ ปิ้งปลาพร้อมทุกคน ปิ้งปลาสอยน้อย ใส่ไม้หีบไม้ไผ่บ้าน อันนี้กำลังพดทุกคน ปลาสอยนี่ก็มัน อันนี้ก็มันเด้นี่ ซะเฮาอันเลือกเฮาแล้วก็ ขี้มันก็บ่มีทุกคน ซะเฮาใส่เบิ่งหั่นนะ ใส่น้ำหลายๆ หน่อยหนึ่ง เพื่อให้ปลามันสุก มันเคยปลากระเดิด สุกแล้ว เด้ อ้าว เหี่ยเลย หมกปลาเฮายังบ่สุก ตัก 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 โอ้ มีตำบักหุ่งพร้อมทุกคนเอ้ย ปลาสอยทุกคน บ่กินบ่มา บ่กิน นี่แหละ ยังฮักได้เลย เฮากินข้าวด้วยกันหลายคนก็แซ่บไปได้ทุกคนนะ กินคนเดียวก็บ่คักปานใด เอา ลุย เอา เด้ เอาเมือกินบ้านเด้อทุกคน ต้นบ่เบิด เฮาก็เอาเมือสู่พ่อกับแม่กินให้เด้ ต้องอุ่น แล้วก็อันนี้หมกปลาซิวเฮา เอาเมือกินบ้านคือกัน ตัวนี้ปลาเอื้อยไปตึก เอาเมือแช่ใส่ตู้เย็นไว้บัดยามบ่มีทุกคน พอได้กิน ทุกคน บัดนี้ เดี๋ยวสิไปผูกงัวอยู่หน้านั่นพุ้นแหละ เพราะว่าเฮากายเมือแล้วเฮาก็ต้องเอางัวเข้าทางนั้นเลย มื้อนี้ก็มา บ่ได้ไปไสทุกคน บ่ได้ไปหาใส่เบ็ดมื้อนี้ มาเอาปลาขอนในนาแหละ เพราะว่าเฮาบ่เอาก็สิได้นะ เห็นหอยกบก็หลายเด้อทุกคนเอ้ย มื้อหน้าเฮาสิมาใส่ หอยมีตัวใหญ่เด้ ใส่แถวนาเฮานี่แหละ เพราะว่าน้ำมันขอดหลายเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ จังใดจังใดจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ อย่าลืมกันเด้อเนาะ ฝากช่อง Phengbanna คือเก่าหั่นแหละทุกคน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย